ใครๆก็คิดว่าสิ่งที่อยู่ในแก้วของพวกเขาคือนม แต่ความจริงแล้วมันคือเลือดสดๆ พวกเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เป็นทายาทของเหล่าแวมไพร์ เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขากลับมีลักษณะที่แตกต่างจากแวมไพร์ตนอื่นอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่กลัวทั้งแสงแดดหรือไม้กางเขน สิ่งเดียวที่พวกเขาหวาดกลัวที่สุดก็คือการขาดเลือด พวกเขาใช้ชีวิตเรียนหนังสือในโรงเรียนของมนุษย์ และหากไม่ได้รับเลือดสดๆ ร่างกายของพวกเขาก็จะค่อยๆ แข็งทื่อ เพื่อปกปิดความจริงนี้ พ่อของพวกเขาจึงต้องนำเลือดใส่ถุง บอกว่าเป็นน้ำมะเขือเทศ แล้วส่งให้ลิซ่านำไปดื่มที่โรงเรียนตอนมื้อกลางวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่ลิซ่ากำลังจะเปิดตู้เพื่อดื่มเลือด เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งก็เรียกเธอ พอเธอเดินออกไป หัวหน้าห้องก็เปลี่ยนแม่กุญแจ และล็อกตู้เก็บของทันที เมื่อลิซ่ากลับมา เธอก็พบว่าเปิดตู้ไม่ได้ เธอเริ่มตื่นตระหนกเพราะเลือดทั้งหมดอยู่ในนั้น หากเธอไม่ได้ดื่มเลือด สถานการณ์อาจเลวร้ายจนควบคุมไม่ได้ เธอเดินออกมาด้วยสภาพที่อ่อนแรง และคิดว่าจะกลับบ้าน แต่แล้วสายตาของเธอก็เริ่มแย่และค่อยๆ ปิดลง ในตอนนั้นเอง จุนโฮเพื่อนร่วมชั้นของเธอก็เดินเข้ามาถามว่าเป็นอะไร แต่กลิ่นเลือดของมนุษย์กลับทำให้ลิซ่าเริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่ ดวงตาของเธอกลายเป็นสีม่วง เขี้ยวของเธองอกออกมา และเธอกระโจนเข้าใส่ลำคอของจุนโฮ แต่ในวินาทีสุดท้าย เธอก็ยั้งตัวเองไว้ได้ เพราะเธอรักเขา เธอผลักจุนโฮออกไปแล้วเดินจากมา แต่เพียงไม่กี่ก้าว เธอก็ไปชนเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นอีกคนก่อนจะหมดสติไป เพื่อนคนนั้นรีบพาลิซ่าไปที่ห้องพยาบาลอย่างรวดเร็ว เขาหยิบถุงเลือดให้เธอ และอาการของลิซ่าก็ดีขึ้นทันที ความจริงแล้วเขาก็เป็นแวมไพร์เช่นกัน และยังเป็นเพื่อนสมัยเด็กของลิซ่าอีกด้วย ทั้งสองคนมาที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อตามหาความลับที่ซ่อนอยู่ของตระกูลแวมไพร์ เย็นวันนั้นลิซ่าไปพบจุนโฮ เธออยากจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น แต่จุนโฮกลับโน้มตัวเข้ามาใกล้ลำคอและจูบเธอ เพื่อนสมัยเด็กของเธอเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าพอดี เขารู้ดีว่าแวมไพร์ไม่สามารถรักกับมนุษย์ได้ คืนนั้นเขาจึงไปเตือนจุนโฮให้อยู่ห่างๆลิซ่าคำเตือนนั้นนำไปสู่การต่อสู้ และแน่นอนว่ามนุษย์ย่อมพ่ายแพ้กับแวมไพร์ วันรุ่งขึ้นจุนโฮมาโรงเรียนในสภาพที่บาดเจ็บ เมื่อลิซ่าเห็นเขาก็รู้สึกใจสลาย เมื่อรู้ว่าเป็นฝีมือของเพื่อนสมัยเด็กลิซ่าจึงพาจุนโฮไปเคลียร์กับเขา แต่ระหว่างทางพวกเขาก็เห็นเด็กคนหนึ่งติดอยู่บนบันไดสูง จุนโฮรีบปีนขึ้นไปช่วย แต่เชือกที่ผูกไว้ด้านล่างก็เกิดหลุดออกมา หลังจากช่วยเด็กได้สำเร็จกล่องเหล็กใบหนึ่งก็ร่วงลงมา จุนโฮผลักลิซ่าออกไป แต่ตัวเขาเองกลับเข้าไปพันกับเชือกจนเสียหลักร่างกระแทกเข้ากับไม้ และหมดสติไปในสภาพที่ห้อยตัวอยู่กลางอากาศ เพื่อนสมัยเด็กของลิซ่าเห็นภาพนั้นก็ตกใจและโกรธมาก เขาตะโกนบอกเธอว่าการใช้พลังแวมไพร์แบบนี้เป็นเรื่องต้องห้าม ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษ แต่ลิซ่าไม่สนใจ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยคนที่เธอรัก เมื่อเพื่อนของเธอเห็นว่าลิซ่ากำลังจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาจึงตัดสินใจใช้พลังของตัวเองเข้าช่วยชีวิตจุนโฮเอาไว้